สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังมีความกังวลในเรื่องของสิวอยู่บ้างคะวันนี้นะคะเอมีไอเทมเด็ดๆนะคะ หลอดนี้เลยมาร์คโคลนขาวมะนาวกลูต้านะคะ หลอดนี้นะคะ สามารถลดสิวได้นะคะ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ ตอบโจทย์คนที่มีเวลาน้อยสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ามาร์คตัวนี้จะแห้งเร็วมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถล้างออกได้ทันทีเลยนะคะ วันนี้นะคะเอจะมาสาธิตนะคะขั้นตอนในการมาร์กหน้านะคะ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะคะ แต่ว่าขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนนะคะทุกท่านอาจจะไปล้างหน้าก็ได้ หรือว่าทำความสะอาดผิวหน้าโดยการ cleansing หน้านะคะ ก็ สูตรของเอนะขี้เกียจไปล้างหน้านะคะเอก็จะมีขวดนี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ เป็น Aqua Micellar ขวดนี้นะคะ ใช้สำลีนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งสำลีออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเช็ดหน้าออกทางด้านข้างแบบนี้ เวลาเราเช็ดหน้าให้เราเช็ดออกทางด้านข้าง ตามแนวของกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้น นะคะ การไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะคะ หลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จแล้ว โอเค นะคะ เราก็มาเริ่มมาร์กกันเลยนะคะ หลอดนี้ เดี๋ยวขอเปิดขอเปิดใช้งานหน่อยนะคะ ตอนนี้จะมีฟลอยด์อยู่ หลอดเก่าเองหมดแล้วนะคะ วันนี้เปิดเปิดหลอดใหม่เลย ดึงฟลอยด์ตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ฝา อ่า แล้วก็บีบ อ่า เป็นมาร์คโคลนขาว เป็นเพียวเลมอนนะคะ อ่า แล้วก็ที่ ส่วนผสมในนี้ก็จะมีเป็นเม็ด charcoal bead นะคะ เม็ด charcoal bead ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเอ่อการดูดซับความมันบนใบหน้าของเรานะคะ เอ่อ เราบี้เม็ด เม็ดโคลนขาวบี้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 ให้มันแตกตัวนะคะ อ่า เพื่อที่เวลาเรามาร์กเนี่ย ตัว charcoal ตัวเนี้ยจะเข้าไปดูดสิวของเรา สิ่งสกปรก แล้วก็ความมันบนใบหน้าของเรานะคะ อ่า หลังจากที่ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มมาร์กกันเลย ทาลงไปแบบนี้เลยค่ะ ตรงไหนที่มีความมันมากๆ หรือว่าบางคน มีความมันบริเวณ T-zone นะคะ สามารถเน้นลงไป ตรงนั้นได้เลยนะคะ ของเอเนี่ยจะเป็นผิวผสมเนาะ จะมันบริเวณ T-zone หน้าผาก จมูก และคางนะคะ ที่เป็นสิวเยอะนะคะ เราเน้นลงไปก่อนได้เลย ทาลงไปหนาๆได้เลยนะคะ อ่า T-zone ของเอเนี่ยมันมาก เมื่อก่อนเอจะเป็นสิวเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้จะบอกว่าไม่มีแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ไม่มีสิวแล้ว อ่า เป็นเคล็ดลับเด็ดๆนะคะ เพื่อนๆสามารถมาร์กหน้าแบบนี้ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ เอจะบอกว่าลดสิวได้จริงๆ ดูดซับสิ่งสกปรกเป็นการดีท็อกผิวนะคะ ดูดซับความมันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้มาร์กแห้ง จะบอกว่าแห้งไวมากแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ตอบโจทย์คนที่ไม่ไม่มีเวลานะคะ สามารถดูแลผิวหน้าของเราให้หายจากการเป็นสิวได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในนี้ยังมีวิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ไม่ให้ผิวเราแห้ง แล้วก็ตัวมาร์คโคลนขาวตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสนะคะ มาร์คตรงไหนขาวตรงนั้นสามารถมาร์กได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะผิวหน้าอย่างเดียวนะคะ ที่คอก็ได้ แผ่นหลังคนที่มีสิวที่หลังเยอะๆนะคะ ตรงจุดซ่อนเร้นตามหัวเข่านะคะ ตรงขาหนีบต่างๆนะคะ ตามข้อศอกนะคะ คือก็คือตัวนี้จะมาร์กได้ทุกส่วนของร่างกาย อยากให้ขาวตรงไหนก็มาร์กตรงนั้นได้เลยนะคะ อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยตอนนี้ที่เอพูดอยู่เนี่ยมาร์กก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ แห้งเสร็จปุ๊บเราสามารถไปล้างหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ
และหลังจากที่มาร์คแห้งกันแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดผิวหน้ากันด้วยการใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำแบบนี้นะคะซับลงไปนะคะ เช็ดหน้านะคะ ให้สะอาดหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปล้างหน้าเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปเช็ดให้เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ?